Unbox oraimo Watch GT นะครับที่เขาบอกว่าแบตเตอรี่อยู่ได้นาน standby สูงสุดนะครับ 2 เดือน มาทุกคนดูนะครับว่าหน้ากล่องเป็นยังไงบ้างนะสำหรับตัวของ oraimo นะครับ Watch GT ก็มีคำว่า oraimo นะครับ มาดูด้วยกันว่าเขาให้อะไรมาบ้างเนาะปึ๊บ โอ้หน้าปัดกลมครับหรูๆไปเลย ขนาดหน้าจอนะครับอยู่ที่ประมาณ 1.43 นิ้วนะครับ เป็นจอ AMOLED เนาะแล้วก็จะมีสายติดมาให้เลย 1 เส้นนะครับ ที่สำคัญในกล่องตรงนี้ก็มีสายมาอีก 2 เส้นนะครับ ด้านหน้าตรงนี้จะ feel เหมือนผ้านะครับ ด้านหลังก็จะเป็นยางนิดๆหน่อยๆนะครับตรงนี้ แล้วก็มีอีกเส้นหนึ่งครับ สรุปสายที่ให้มาในกล่องนะครับ ก็จะมีอยู่ 3 เส้นเลย และก็จะมีคู่มือนะครับ พร้อมกับตัวของฟิล์มหน้าจอนะครับ ติดมาให้ในกล่องเลย เราก็สามารถติดตัวของฟิล์มหน้าจอได้เลยชุดทำความสะอาดเนาะสำคัญสุดนะครับนี่ที่ชาร์จนะครับที่ชาร์จของ oraimo ตรงนี้เนี่ยก็จะให้มาอยู่ 2 ตัวนะครับเป็นแท่นชาร์จ 2 ตัวจะเอาไว้ที่บ้านหรือว่าเอาไว้ที่ทำงานก็ได้นะครับมาลองเปิดจอกันดูแล้วกันนี่ตี๋อาร์มบอกก่อนนะว่าตี๋อาร์มเปิดไว้เรียบร้อยนะครับ นี่รวนจอสวยๆเลยครับ AMOLED สามารถปรับตั้งหน้าปัดได้เพิ่มเติมนะครับในแอปพลิเคชันของ oraimo นะครับการเดินก็ดูได้นะครับ เรื่องการนอนก็สามารถวัดได้เหมือนกันนะเนี่ยถ้าใครเป็นสายออกกำลังกายนะครับก็สามารถดูได้เลยเอาฟีเจอร์แบบไหนนะครับเอาการนับกีฬาแบบไหนวิ่งในร่มเดินกลางแจ้งนะครับหรือว่าเดินในร่ม แล้วก็ยังสามารถเพิ่มกีฬาเพิ่มเติมได้อีกเนาะเพียบจริงเนี่ยที่สำคัญนะครับตรงนี้ก็ยังสามารถรับสายเราได้ผ่านเบอร์เนาะแต่ก็ต้องเชื่อมต่อกับมือถือนะครับนอกจากเรื่องการออกกำลังกายหรือว่าการโทรนะครับเราก็ยังมีเรื่องของการวัดอัตราการเต้นหัวใจการนอนนะครับค่าออกซิเจนเนาะแล้วก็เรื่องความเครียดเนี่ยวัดได้หมดเลยแล้วอย่างที่อาร์มบอกไปนะครับว่าตัวนี้เนี่ยสามารถ standby นะครับรอการใช้งานของเราได้สูงสุดเลยเนี่ยประมาณ 2 เดือนก็คือ 67 วันนะครับหรือว่าใช้งานทั่วไปนะครับถ้าใช้ประจำวันเลยก็อยู่ได้ประมาณ 20 กว่าวันนะสำหรับตัวของ oraimo Watch GT ก็ถ้าใครกำลังตามหาสมาร์ทวอทช์เพื่อสุขภาพนะครับยังไงตัวของ oraimo ตรงนี้ก็รับจบเหมือนกันสำหรับดีไซน์หน้าปัดกลมกับราคาพิเศษตรงนี้รีบกดมาเลยครับหรือถ้าอยากให้ทดสอบฟีเจอร์อะไรเพิ่มเติมนะครับก็สามารถคอมเมนต์บอกใต้คลิปได้เลย